สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฆราวาสหลังเขาหลังเขาคนบ้านๆนะคะ นี่ก็เป็นเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่ง เรื่องของจิตสุดท้าย จิตสุดท้ายนี่สำคัญมากเลยนะ เพราะว่าเขาจะยึดติด อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของคนใกล้ตัวเนาะ สองคน ที่เผอิญว่า มีญาติ เป็นญาติกันเลยนะคะ ท่านก็ล้มป่วยเนาะ ล้มป่วยอย่างหนักเลยแหละ เข้า ไอ ซี ยู แล้วทีนี้ เขาก็ให้รอดูอาการเนาะ ก็เลยย้ายไปที่ห้องพิเศษ แล้วก็มีคน ตามไปเฝ้าไข้ ถึงสองคน คือ จะไม่จ้างพยาบาลพิเศษนะคะ จะเอาคนในครอบครัวเนี่ย ไปช่วยเปลี่ยนเวรกัน เช้า จ้าง คนพิเศษมา เออ คนช่วยดูแลนั่นแหละ มาหนึ่งคน แล้วก็ อีกคนหนึ่งก็เป็นญาติกัน ก็เปลี่ยนเวรกันค่ะ ก็สมมุติให้ชื่อว่า อืม เพราะว่าที่อยากสมมุติก็คือไม่อยากจะให้เอ่ยถึงบุคคลที่สามเนาะ กลัวทั้งสถานที่แล้วก็กลัวว่าทัวร์จะหรือว่าดราม่าจะไปลงที่เขาเนาะว่างมงาย อืม แต่ว่ามันก็แปลกนะ เราก็เลยแบบอยากจะออกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอะค่ะ สมมติว่า ยายคนนี้ชื่อว่ายายจันเนาะ ยายจันเนี่ยก็มีลูกชาย ลูกชาย ขอเรียกชื่อว่านายเอ อ่ะ ทีนี้ นางจันเนี่ย ป่วยหนัก เข้า ไอ ซี ยู เข้าห้องพัก คือนอนดูอาการเป็นแบบ โอ้ เกือบ เกือบสองอาทิตย์เลยนะ แล้วก็ ห้องพักพิเศษเนี่ย เหมือนกับว่า มัน มันเป็นแบบ ข้ามมาจากฝั่งลาวแล้วอะ เป็นโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงนะ อ่า ขอไม่เอ่ยเนาะ แล้วทีนี้ โรงพยาบาลเนี่ย เขาจะเอาไว้ต้อนรับ สำหรับ คนที่มาจากลาวอะค่ะ คือห้องใหญ่เลยนะ ห้องใหญ่มากเลยอะ เหมือนโรงแรมหรูๆเลยแหละ โรงแรมชั้นหนึ่งหรูๆเลยนะ ห้องกว้างมาก มีที่รับ รับแขกนะ ใช่ค่ะ มีที่รับแขก มีห้องสำหรับคนป่วย อุ้ย สวยยังรู้เลยค่ะ แล้วทีนี้ มันก็แปลกอยู่หรอก ที่ยายจันน่ะ ย้ายเข้าไปในห้องนี้แล้วก็มีพยาบาล เข้ามา แล้วก็ ทักบอกว่า เนี่ย ขอให้นอนหลับสบายนะคะ ถ้าฝันเห็นอะไร ก็อย่าลืมมาบอกด้วยนะ อะไรประมาณนี้ อ่ะ ยายจันก็แปลกใจอะ นึกเอะใจอะ แปลกใจขึ้นมา อะไรอะ จะมาฝันเห็นอะไรคนแบบ คือคนสลึมสลืออะ คนขั้นโคม่า แต่ก็ได้ยินแค่แว่วๆอะ แต่ว่านายเอเนี่ยก็คิดตังหงิดตังหงิดใจนะ พูดบ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เสร็จแล้ว คืนแรกอะที่ยายจันนอน มันจะเป็นเตียงสำหรับคนป่วยเนาะ ยายจันก็นอนนั่นแหละ นอนเสร็จแล้ว สักพักนึงเว้ยเฮ้ย ฝัน ฝันเห็นมีคนน่ะ ถือมีด วิ่ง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  เป็นผู้ชายนะ อาบเลือดเต็มเลยอะ วิ่งวิ่งวิ่งเข้ามา มันจะฟัน ไล่ฟันน่ะ คือ คือยายจันนี่ดิ้น ดิ้น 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 อ้าว คนเพิ่งออกจาก อ่า พูดง่ายๆก็คือเพิ่งจะออกจาก ไอ ซี ยู อ่ะ แบบพักฟื้นอ่ะ จะมีแรงดิ้นได้ขนาดนั้นเหรอ คือดิ้น ดิ้น ดิ้น ดิ้นจนเกือบจะตกเตียงอ่ะ คิดดูว่ากลัวแค่ไหนอ่ะ เสร็จแล้วก็สะดุ้งเฮือกลงมา เฮือกเลย คือลูกชายแกมาปลุกมาเขย่าที่ขา บอกแม่แม่แม่เป็นอะไรแม่เป็นอะไร เขาว่าเนาะ เสร็จแล้วยายจันก็เฮือกขึ้นมาแล้วบอก นี่ถ้าไม่ปลุกนะ แม่ต้องโดนฆ่าตายแน่ๆเลย ยายจันพูดอย่างนี้เนาะ เสร็จเว้ยเฮ้ย ยายจันก็เออไม่คงไม่เป็นไรคงคิดมากไปเอง อ่ะ เช้าขึ้นมา คนก็มาทำความสะอาดห้องเนาะ ก็ส่องดูโน่นดูนี่ แล้วก็เป็นไงเนาะ นอนหลับสบายดีไหมจ้า เขาก็ว่าไปอย่างนี้เนาะ อืม เสร็จแล้วยายจันก็ เออ <laughs> ไม่รู้อะไรอะ โดน โดนอะ ฟันไม่ค่อยดีเลย แกก็ว่าอย่างนี้เนาะ <laughs> เสร็จแล้ว <laughs> ลูกชาย เออ คือ เขาก็เล่าให้ลูกชายฟังเนาะว่านอนไม่ได้อะ มันมีคนวิ่งไล่ตลอด ลูกชายก็โอ๊ย ก็เพิ่งฟื้นออกมาจาก ไอ ซี ยู มันก็ต้องเพ้อธรรมดา แม่คิดมาก <laughs> ก็ว่าอย่างนี้เนาะ เสร็จแล้วยายจันก็คือขี้เกียจทนฟังลูกเขาบ่นน่ะ เขาก็เลยเออเอานอนนอนนอน คือเขาอยากเปลี่ยนห้องแล้วไง เขาก็โอเคอดทน คือได้เสียค่าห้องไปแล้วล่วงหน้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ห้องก็ไม่ว่างด้วยไง เออ คนมาเยอะมากเลย คือคนป่วยเยอะอะ ห้องก็ต้องรอให้ห้องว่างก่อน ถึงจะได้เปลี่ยนห้องอะเนาะ ตามธรรมดาโรงพยาบาลนะ เสร็จแล้วแกก็อดทน <laughs> นอน นอนไปอีก เออ เอาอีกแล้ว แค่แบบภาษาบ้านเฮาค่ะ แค่เสือบลงนิดเดียว คือแบบหลับพลอยหลับแค่นิดเดียวเนาะ ภาษากลางค่ะ <laughs> พลอยหลับลงนิดเดียวแค่นั้นแหละ เอาแหละ มาอีกแล้ว คนเดิมอ่ะ ถือมีดไล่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 ฟัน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 นะ จะมาฆ่าแกอ่ะ มาฆ่าแกให้ได้อ่ะ กูจะฆ่ามึง กูจะฆ่ามึง แกก็วิ่งหนีวิ่งอีกแล้ว แกก็เล่นเล่นเล่นอีก ลูกชายก็ลุกขึ้นมาอีก แม่แม่เป็นอะไร เฮ้ย เป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย คือลูกชายเขาก็แบบมีอารมณ์แบบ คือเขาทำงานตอนกลางวันด้วยไง ทำงานแบบใช้แรงมากอะเนาะ ขับรถ เออ คือเขาได้รับ เออ พูด ลูกชายเขาทำงานหนัก ก็อยากแบบพักบ้างตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มาเฝ้าแม่ก็เพราะว่า เออ มาเฝ้าแม่เพราะมันได้นอนนะเนาะตอนกลางคืน และตอนกลางวันก็จ้างคนมาอีกคนนึงไงมาช่วยกันดูอ่ะ ก็เริ่มบ่นให้แม่แล้ว <laughs> คือแม่ก็แบบ ไม่ไม่นอนต่อเลยนะ เฮ้ย ไม่นอนแล้ว คือแกเอากำลังแบบเฮือกแบบคนเพิ่งฟื้นไข้ฟื้นป่วยอะเธอ แบบจะคลานลงเตียงให้ได้อะ คือขึ้นไปนอนเตียงคนป่วยอะ มันนอนไม่ได้ มีแต่มีแต่ผู้ชายคนนี้วิ่งไล่ฆ่าทั้งคืนน่ะ คือมันไม่ได้นอนเขาเหนื่อยเขาว่าอย่างนี้ วิ่งจนเหนื่อย วิ่งอยู่ในฝันน่ะ ทีนี้ เขาก็ไม่ได้เล่านะ ว่า เขาบอกแค่ว่ามีผู้ชายวิ่งไล่ฆ่าแล้วก็แบบลูกชายเขาอ่ะ ก็ไม่ฟังไงแบบเฮ้ยเรื่องมากเรื่องมาก <laughs> บ่นให้ธรรมดาเนาะแล้วก็ กลับไปที่โซฟาแบบเออมันมีโซฟาแบบคนเฝ้าไข้อ่ะแล้วก็ไปนอนต่อไงไม่ฟังไม่ฟังที่แม่พูดอ่ะ แม่ก็เลยแบบ เออขี้เกียจด้วยอ่ะคือมันเหนื่อยแล้วอ่ะเหนื่อยกับร่างกายตัวเองกับเหนื่อยกับวิ่งหนีอ่ะ <laughs> ทีนี้คืนนั้นอ่ะคืนที่สองนะคือไม่นอนต่อนะ คลานเลยอ่ะคลานลงมาจากเตียงเลยเฮ้ยไม่ไม่ ไม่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 เอาเลยไม่นอนไม่นอนไม่นอน ทีนี้ลูกชายก็คือแบบเขาก็เหนื่อยอะเนาะเขาบอกเฮ้ยเรื่องมากมาเดี๋ยวจะขึ้นไปนอนเองมันจะสักแค่ไหนกันเชียวไอ้ผีนี่อยากเจอดีเหมือนกัน <laughs> เสร็จแล้วก็เปลี่ยนไงแม่ก็ลงไปนอนที่โซฟาคนป่วยเออไม่ใช่โซฟาเยี่ยมญาติ <laughs> แล้วลูกชายก็เปลี่ยนขึ้นมาในเอเนี่ยก็เปลี่ยนขึ้นมานอนที่เตียงแต่แม่ไม่ได้บอกนะ ว่าเป็นผู้ชายวิ่งไล่ฆ่าหรือว่าอะไรอ่ะแม่บอกแค่ว่ามีคนวิ่งไล่ฆ่าแล้วก็ไม่ได้บอกลักษณะนะเพราะลูกชายแกแบบไม่รับฟังไงแกจะนอนอย่างเดียวอ่ะ <laughs> ทีนี้ พอนอนลงเท่านั้นแหละ เออเธอ บ้านเฮาอะเสือบลงหน่อยนึงเออ พอพลอยหลับลงอีกแล้ว นายเอเนี่ย เอาแหละมาเลย ถือมีดมาวิ่ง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 กูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงไล่ฟันฟัน ไอ้ โอ๊ย เนี่ย จากคือ ที่เราฟังยายพูดมานะฟังฟังอ่ะฟังนางจันเนี่ยพูดมา ฟังยายจันพูดมาเขาบอกว่า หนักยิ่งกว่านะยิ่งกว่ายายจันอีก คือแบบทั้งมือทั้งเท้าว้าวว้าวว้าวเตะ เตะลมน่ะเตะลมอ่ะเธอเตะลมทั้งต่อยทั้งชกทั้งแบบเอะอะโวยวายเสียงแบบลั่นเต็มห้องเลยอ่ะอาการหนักยิ่งกว่ายิ่งกว่ายายจันอีกเธอ เออ แล้วก็ สะดุ้งขึ้นมาโอ๊ยอะไรวะ อะไรเนี่ย เนี่ยมีคนใส่ใส่ชุดสีนั่นสีนี่แล้วก็คือบอกบอกลักษณะ ตรงเป๊ะเลยอ่ะเหมือนที่ยายจันเจอ นั่นแหละ คือเป็นผู้ชายวัยรุ่นแล้วก็ เลือดท่วมอาบเลยอ่ะแล้วก็เสียงแบบเอะอะโวยวายแบบจะฆ่าเอามึงให้ตายกูจะเอามึงให้ตายคืออย่างเงี้ย ถือมีดมาแบบ โหมีดอย่างยาวเลยนะถือมาเลือดแบบโชกเลยหน้านี่เปื้อนเลือดเลยอ่ะเธอ <laughs> คือ คนที่บอกอยากเจอ แต่สติแตกยิ่งกว่ายิ่งยิ่งกว่าคนที่ไม่อยากเจออีกเออคือเราขำตรงเนี้ยพอเราฟังอะเราก็ขำแต่มันก็แปลกไหมล่ะ ที่เขาบอกลักษณะท่าทางได้ตรงกันเดะเลยอะ แล้วก็ คือเป็นแบบเหตุการณ์ที่แบบเหมือนกันเลยอะแค่พลอยหลับลงเท่านั้นแหละ แล้วที่แปลกไปกว่านั้นนะ คนที่มาทำความสะอาดที่ห้องพักพิเศษเนี่ย เขาก็บอกว่าเจอกันบ่อยว่ะ เขาบอกอย่างนี้เลยนะ เออยายคนนั้นนะที่มาทำความสะอาดเขาบอกอย่างนี้นะเจอกันบ่อยว่ะ คือไม่รออ่ะ แค่นั้นแหละวันนั้นคือวันที่สามไม่ให้มีเลยนะคืนที่สาม <laughs> ย้ายเลยอ่ะ ไปไปห้องไปห้องรวมไปห้องธรรมดาเลยไม่รอห้องห้องพิเศษอีก <laughs> ที่รอนี่คืออยากรอเปลี่ยนเป็นห้องพิเศษเพราะมันส่วนตัวเออด้วยความติดแบบส่วนตัวเนาะเพราะอยู่บ้านก็แบบส่วนตัวอยู่แล้วไม่ปะปนอะไรยังไงกับใครไงก็เลยรอห้องพิเศษ แต่ว่าไม่รอละไม่ถึงสามวันค่ะเปลี่ยนเลย เปลี่ยนไปอยู่ห้องรวมทีนี้ <laughs> คือฮามากฮาตรงนี้ไงแล้วก็มันแปลกแปลกไหมล่ะ คือเขารู้กันหมดนะแล้วบอกลักษณะท่าทางทั้งๆที่ไม่ได้ เอ่ยก่อนนะไม่ได้บอกเลยว่าเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงรูปร่างหน้าตาอะไรยังไงคือพูดได้ตรงกันเป๊ะเลยอะนั่นแหละ เนี่ย นี่คืออีกเหตุการณ์นึงที่แบบถ้าคนไม่เจอก็ไม่รู้เนาะอันนี้มันก็ไม่ได้เกิด คือเราไม่ได้ไปเจอหรอกแต่ว่าเราได้ยินมาก็เลยเอามาเล่าให้ฟังเรื่องจิตสุดท้ายอะ เวลาเขา ตายอะเขาก็เก็บภาพนั้นเห็นเหตุการณ์นั้นคือไม่ไปไหนเขายังคงวนเวียนอะไรอยู่ตรงนั้นนะ แต่ก็แปลกนะในห้องอะไม่เห็นว่าฝันหรือว่าอะไรเจออะไรนะ แต่สำหรับเตียงอะเตียงนั้นเตียงเดียวใครขึ้นไปนอนบนเตียงนั้นน่ะ ต้องฝันฝันแบบนี้ทุกคน นั่นแหละ นี่คือคำบอกเล่าของ คนที่ความทำความสะอาดเนาะ ซึ่งมันตรงกับ ตรงกับยายจันแล้วก็ลูกชายของเขาไง <laughs> ทีนี้วันวันต่อๆมาพอแบบรู้สึกดีขึ้นอะ คือบ้าหวยด้วยแหละ <laughs> ยายจันก็เออมาจะว่าอย่างดีเนาะอย่าพูดว่าบ้าหวยแล้วคนไทยส่วนมากก็ชอบเสี่ยงโชคใช่ไหมล่ะเขาก็ วานให้ลูกชายอะไปซื้อพวงมาลัยมา แล้วก็ <laughs> ก่อนจะออกก่อนจะไปอะก่อนจะออกจากห้องอะ เอาพวงมาลัยไปไปไหว้ ไปไปไหว้อะบอกอะ บอกว่าอะไรนะเนี่ย ขอขอหวยหน่อยอะไรประมาณนั้น <laughs> คือเราจำไม่ได้เนาะ เนี่ยเชื่อไหม <laughs> ขนาดอยู่ในโรงพยาบาลยังซื้อหวยได้อะก็รู้อยู่แล้วเนาะมันซื้อแบบดิจิตอลหรือว่าอะไรอะไรแบบนี้ก็คงได้แต่ไม่รู้นะว่าเขาซื้อแบบไหนไงเขาถูกไว้เฮ้ย <laughs> สามตัวด้วยนะเธอ <laughs> เอาจริง <laughs> อันนี้คือเรื่องคือจะว่าหลอนก็หลอนนะสำหรับ คนที่ไปเจอ <laughs> แต่สำหรับ สำหรับเราอ่ะมันก็ขำอ่ะขำแบบ ขำตรงที่ว่าลูกชายแกอาการหนักอาการหนักยิ่งกว่ายายยายที่แบบเข้าขั้นโคม่า <laughs> เออนี่ก็เป็นเรื่องเล่าอีกอย่างหนึ่งเนาะเป็นอุทาหรณ์สำหรับคือแบบ จิตสุดท้ายอะวาระสุดท้ายเขาเห็นอะไรเขาติดอยู่กับอะไรตายตรงไหนคือเขาเปลี่ยนอารมณ์ไม่ทัน ก็คงจะตกค้างอาจจะเป็นภาพที่ทิ้งไว้อารมณ์ที่ทิ้งไว้จนทำให้คนที่ไปนอนน่ะ ถ้าเกิดเออเขา เขาคนที่แบบเขาเห็นเขาก็เห็นนะเนาะแต่ว่า คือร้อยทั้งร้อยส่วนมากอะจะเห็นสำหรับเตียงตรงนั้นนะสำหรับเตียงนะแต่ห้องอะไม่เกี่ยวนะ เตียงอย่างเดียวเลยค่ะ เอาไว้จะ มาเล่าให้ฟังอีกเนาะ ถ้าไม่ชอบก็กดข้ามได้นะคะ แต่ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบาย